สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจสิพามาชมราคาควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองเลยครับเด้ออันนี้ของพ่อห้อยจ้อยครับผม ทุกวันศุกร์ครับผมทุกวันศุกร์ตลาดนัดตั้งอยู่เลาะๆหม่องเก่าเด้อครับเด้อเลี่ยงออกไปทั้งหนองบัวลำภูนี่แหละครับผมออกจากศรีบุญเรืองเส้นเก่าเลยครับนี่ครับผมเดี๋ยวเราไปสอบถามราคากันเลยนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 10ครับผม วันที่ 10 ธันวาคม 2564ครับผม ว่าสิมีงัวควายหลายบ่ครับผมเลยครับเด้อมาชมตัวแรกเลยครับผมเป็นควายแม่สาวครับผมนะครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับเด้อคออ่องถุงน่องขาวนี่ครับผมควายแม่สาวเปิดไว้เท่าไหร่ไอ้
ครับเปิดไป75ครับ
75,000เนาะครับเนาะขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
095
095
513
513
4045ครับ
4045ควายยวน
โนนสังครับ
อยู่โนนสังเด้อครับเด้อ75,000ดิ
ครับผม
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่เด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดีครับผมเบิ่งเด้อครับคอใหญ่เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้ออันนี้ตัวแรกควายได้ประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
กล้วยปี4 เดือนครับ
ปี 4 เดือนนะครับเด้อนี่ครับผมสีงามดีครับผมแข้งขาดีหัวโหนกนุ่นดีเด้อครับเด้อ75,000ราคานี่ต่อรองได้นะครับผมโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับผมครับ
โอ้นี่ครับผมสวยดีครับนี่เด้อครับผมราคา 40,000 กว่าครับแม่ลูกแต่ว่าแม่เราจำเบอร์โทรบ่ได้เลยครับเด้อนี่นะครับผมนี่เด้อครับเด้อมาชมควายงามครับผมของพ่อกันนี่ครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อใดครับผม
บิ๊กอุทัยบิ๊กอุทัย
เจ้าลูกสาวบิ๊กอุทัยเนาะพ่อเนาะ
อุทัย8 เดือน
8 เดือนเนาะพ่อมีใบมีหลอดบ่
นี่ครับนี่
มีใบมีหลอดพร้อมนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
ตรวจได้ตรวจได้
นี่ครับผมหัวหมอท้องดี
ตรวจตำนี้ได้ เอาไว้ให้เราให้เราบ่คนบ่เรา
นี่ครับผมแข้งขาดีหัวโหนกนุ่นได้8 เดือนดีพ่อ
8 เดือน8 เดือน
มีซื้อไปนี่งามๆสิ
น้องไข่นุ่น
น้องไข่นุ่นเนี่ยครับเด้อ
น้องไข่นุ่น
น้องไข่นุ่นนี่นะครับเด้อ
ตัวน้องนุ่นนี่ไข่นุ่น
มันมีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับบ่
ความสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
อันนี้บ่ร้อยบ่เกิน125หรอ
25เด้อครับเด้อประมาณนี้ครับผม
แล้วบ่ได้วัด
มื้อนี้มาจากตัวกับพ่อ
สองสอง
สองตัวตัวนี้ลูกสาวบิ๊กอุทัยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่เด้อครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาความจับตาดี อุ้ยขออ้อมถุงน่องขาว ผู้ใดสนใจน้ำโทรสอบถามพ่อการได้เด้อครับเด้อ เอาเบอร์โทรศัพท์เลยคุณพ่อ
081
081
974
974
3544
3544ตัวนี้พ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้200,000
200,000นะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อลูกสาวบิ๊กอุทัย มีใบมีหลอดพร้อม นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจเราไปชมอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อเลยครับ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้เป็นลูก
บิ๊กเบิร์ด
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับเนาะเบิ่งนะครับเบิ่ง นี่แหละครับผมสีดอกเล้าเขาเจ้าเงินเบิ่งหน้าตาด้วยครับผม แข้งขาดีครับผมตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจน ได้จากเดือนแล้วพ่อ
ได้สิเขาเก็บเดือน
ที่เขา7 เดือนนะครับเด้อตัวนี้ก็มีใบมีหลอดพร้อม นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามคุณพ่อได้ ตัวน้อยๆนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้10 หนึ่ง
100,000นะพ่อเนาะ
ครับ100,000ราคาต่อรอง
ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ต่อได้วัดมือ
มีใบมีหลอดพร้อมพ่อเรามาสองตัวนี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย
นอนต่อได้วัดมือ
ครับผม มานอนต่อเบิดมือได้ขวัญดีนะครับเด้อลูกสาวบิ๊กอุทัยครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับคุณพ่อ
081
081
974
974
3544
2544ไว้ใส่พ่อ
3544
3544
พ่ออยู่วันเผาบ้านหันเท้าพ่อไส้
อยู่บ้านเผาเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
อยู่ในหนองบัวลำพูเขานี่แหละครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามพ่อเราได้
มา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 
เพิ่งสนเขามาพ่อเนี่ย
ครับครับครับ
นี่นะครับโอ้ยหน้าตาไหมมาทานแท้ครับ สองตัวนี้ยกชุดเลยครับนี่
ครับ
ราคาเพิ่นห้องไว้300,000
แท็ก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 คุยเลยคุยเลย
ราคานี่เขาก็ต่อรองได้เลยครับเด้อ เอาโอเคครับคุณพ่อมันมานครับผม นี่เด้อครับเด้อบรรยากาศครับผมตลาดนัด โซนนี้จะเป็นโซนควายครับผม แต่ว่าคนกับท่านได้รู้จักหลายนะครับเนาะต่อไปจะเปิดทุกวันศุกร์ด้วยครับเด้อนี่ อันเหลืองๆนะครับโรงงานน้ำแข็ง รถทิพย์ ฟังตรงข้ามกับปั๊มปตทด้วยครับเด้อ นะครับผม ตัวนี้ก็ของพ่อแก่นนะครับเด้อ เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด 75
75,000 75,000นี่นะครับเด้อ ก็ได้ประมาณจากปีแล้วคุณพ่อ
ด้วยสิเขา2 ปีแล้ว
ก็จะเข้า2 ปีนะครับเด้อความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
130 กว่า
ประมาณ130กว่าหน่อยนึงนะพ่อเนาะ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม กินกลางสอบถามคุณพ่อแล้วก็ได้ นี่ครับผมท้ายเปิดดีนะครับเด้อ
ได้เปิดดีครับ
ผู้ใดสนใจกิ้งกลางขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อ
093
093
05
05
80
80
967
967นะครับเด้อ ของพ่อแก่นเนี่ยแหละครับผม มื้อนี้มีจากตัวพ่อ
มา2 ตัวครับ
มา2 ตัวนะครับเด้อ ต่อรองได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
โอเคครับผม นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเด้อ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
45,000
เปิด45,000ราคานี่เขาต่อรองได้คือกันเนาะพ่อ นี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องตาไว้ปีกว่ามาพอนะ
ครับเพื่อปีกว่าครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
120 กว่าครับ
120 กว่านะครับเด้อ ราคานี่เขาก็ต่อรองได้ของพ่อแก่นนี่แหละครับผม นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามได้ครับผมนัดนี้งัวควายกับพ่อท่านหลายๆปานใดเด้อครับเด้อ แต่ว่าอีก นัดแรกครับผมนัดแรกที่เราได้ถ่ายคลิป อยู่นี่ครับผมของทุกวันศุกร์ ของพ่อจ้อยเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเอาโอเคพ่อมันมันครับผม
ครับ
นี่เด้อครับเด้อตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ผสมไปก่อน
ผสมแล้วครับผม
ท้องได้เดือนแล้วประมาณ
ได้7 เดือนแล้วครับ
ได้7 เดือนแล้ว
ต้องเขตอีสานไว้
มีใบมีหลอดพร้อมบ่
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อ ฟังนั่นนะครับ
ใบหลอด ครบ
ประกันท้องบ่ครับเนี่ย
ท้องครับผม
ประกัน
ท้องครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
080
080
744
744
6875
6875
ครับผม
ควายอยู่ใส่เนาะครับนี่
อยู่สีบุญเรื่องครับ
อยู่สีบุญเรืองเฮานี่เด้อครับเด้อราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิด55นึงครับ
55,000ราคานี่เฮาต่อรองได้บ่นี่
ก็ได้นิดน้อยครับ
ได้นิดหน่อยเด้อครับเด้อราคาบ่แพงว่างได้คุณพ่อ
ราคาถือๆครับผม
55,000เนาะ นี่เด้อครับเด้อ เป็นลูกผสมเด้
เป็นมูล่าผสม
เบิ่งบันไทยดูครับเด้อผู้ใดสนใจครับ โอ้ไทยดีไทยเปิดดีโอเคครับผมมัน ผมสูงประมาณ130เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับผมโอเคครับมัน นี่เด้อครับคมต่อไปตัวนี้เป็นลูกผูนบ่ แม่ลูกลูกผูเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ลูกได้ลูกมัดมาจากตัวเลยเนี่ย
ได้ ตัวสามขาท้อง
ตัวที่สามขาท้องท้องแล้วเนาะ นี่เด้อครับเด้อเบื้องบันไทยเด้อครับผม โอ้ยไทยดีครับผม แม่ลูกลูกผูเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไป15ครับ
150,000ราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่เด้อครับเด้อไว้อยู่ใส่ครับเนี่ย
อยู่หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
086
086
234
234
9968
9968ครับผม ห้อยหยุดนะครับเนาะแต่ว่าลูกซ้ายคนหางย่างไปคน
ครับขี้ดื้อขี้ดื้อ
<laughs> นี่เด้อครับเด้อแม่ก็ดีครับผมกำไรดำขาดขาเอามาจากคมเนี่ย
มาสามครับ
คมนี่แม่นบ่
แม่นครับ
นี่นะครับผมคมนี่คมแรกเด้อครับเด้อ 150,000โอ้ลูกอยู่เงี้ยอยู่งางอยู่ไก่อยู่แต่ว่าเบิ่งแม่นะครับเบิ่งบันท้ายดีคนหางดีหางเป็นพัว ผู้ใดสนใจ ไว้อยู่หนองบัวลำพูนี่ล่ะ พวกนั้นไปขึ้นเขาเซยไหมวะ นี่ครับผมลูกซ้าย ตัวนี้เป็นลูกซ้ายของแม่นั่นเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ 150,000ราคานี่ต่อรองได้นี่ครับผมแม่ลูกผมนี่เด้อแม่ท้องมาจากเดือนแล้วนี่
ท้องได้6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนนะครับเนาะนี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับนุ่ม ดึงๆนะครับโอ้ไทยไงดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจเอาไปชมอีกคมต่อไป นี่ครับผมอันนี้คมลูกแม่เนาะ
ครับลูกแม่ครับ
นี่ครับผมลูกสาว โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนเลยครับ แม่งกระเบียจับตาเบิดเท่านั้น แม่สูงเท่าไหร่ฮะประมาณเนี่ย
38
138แม่นี่บ่ทันได้ท้องเนาะ นี่เด้อครับเด้ออ่างใหญ่ดี เบิ่งบันไทยเด้อครับผม คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดไป140,000ครับ
140,000ราคานี่เขาต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าครับ
นี่เด้อครับเด้อแม่ลูก
เหลืออยู่80,000
แข้งขาดีเด้อครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตา เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผมเนี่ย086
234
234
9968
9968นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้ ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้คือเก่า
ห้องไว้140,000เด้อครับเด้อ นี่แหละครับผมมีอีกปะ
มีอยู่คมนึงครับ
เราไปชมอีกครับ นี่เด้อครับเด้อคมที่สาม ผู้เดียวนี่แหละครับผม ลูกสาวเด้อ นี่ดิ แม่ลูกลูกตัวเมียเด้อครับเด้อลูกสาวนี่ครับผม โอ้เมืองบันไทยเด้อครับผม ลูกก็งาม คมนี่เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไป100,000 บาทครับ
100,000นะครับเนาะราคานี่100,000นี่ แม่ลูกลูกแม่แม่สูงประมาณเท่าไหร่
แม่ด้วย31ครับ
131
ครับ
31หรือ37
31ครับ31แม่บ่สูงแต่ว่าส่งลูกดีเนี่ย
นี่เลยครับเด้อลูกสาวโอ้ยเบิ่งเด้อครับผมแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยง
นี่เด้อครับเด้อ
กินแต่เพียง
ได้ลูกมาจากตัวละประมาณเนี่ย
ลูกสาม
ลูกสามที่เขาท้อง นี่เด้อครับเด้อโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้แม่ไงครับผม มันไปครับเนี่ย
บ้านได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
มันได้3 เดือนกว่าเนาะ
ลูกตั้มอยู่บนเทิร์นลูกรถเป๋
ความสูงเท่าไหร่เนี่ยประมาณเนี่ย
ควบสูง138บวก
138เปิดเท่าไหร่
ก็จะได้95,000นะครับ
95,000นี่เด้อครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาตาหน้าตาแต้มแก้มจ้ำเอาเบอร์โทรศัพท์เลยครับเนี่ย
093
093
553
553
8318
8318คุยอยู่ใส่นี่ครับไอ้
พวกอยู่หน้ากลางครับ
หน้ากลางเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้ เมียไงดีอ้างดี นี่ครับผมเบื้องหน้าได้ลูกมาประมาณจากตัวเลยเนี่ย
เอาลูกตัวนึงครับตัวสองนี่แหละเป็นเจ้าของเพื่อนว่า
เจ้าของเพิ่นว่าตัวแรกตัวสองในท้องเด้อครับเด้อ หาโอเคครับผมมันๆครับ นี่ครับผมอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเด้อครับเด้อ นี่นะครับเด้อตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับเนี่ยประมาณน่ะ
9 เดือนกว่าแล้วครับ
9 เดือนกว่าเด้อครับเด้อ
กำหนดวันปีใหม่แล้วครับ
กินใส่ปีใหม่เลยติ
ครับ
บ่หลังปีใหม่กุละ <laughs> นี่นะครับเด้อเป็นควายแม่สาวนะครับเนาะแม่สาวท้องแรก
ว่าหลังปีใหม่ก็บ่โดนแล้วครับเพราะว่าอาทิตย์ดอกหลัง
นี่ครับผม นมไข่เลยครับผมนะควายแม่สาวนะครับเด้อ นมยังน้อยอยู่ครับผมท้องประมาณ9 เดือน เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
จะได้130,000ไหมครับ
130,000
ต่อรองเลยครับ
นี่เด้อครับเด้อเบิ่งบันไทยด้วยครับผม ไทยง่ายดีครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
136บวก
ประมาณ136เนาะ
35บวกแล้วประกัน
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
093
093
553
553
8318
8318เด้อครับเด้อ ราคา130,000นี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับผมมันๆครับผม
ควบสูงประกันไว้35แล้วครับ
135ประกันไว้เด้อครับเด้อ เชียครับผม ตัวต่อไปตัวนี้เปิดราคาบ่นี่
อันเปิดอยู่ครับไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันเปิดราคาเท่าไหร่
ผมมี125,000 บาทครับโคมสามครับผม
ออกโคมสามเล่นบ่
นี่ใหญ่เพิ่นลูกตัวเมียครับ
นี่เด้อครับเด้อ
ครับผมนี่ลูกตัวผู้น้องไส้ครับ แม่พร้อมผสมนะครับขึ้นมือนี้ครับ
แม่ขึ้นมื้อนี้เตี่ย
ครับผม
อันนี้ลูกผู้
ลูกผู้ครับลูก
นี่เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นเยื่อยเห็นบ่
ครับผม
นี่เด้อครับ เป็นเยื่อยโคมสาม นี่ครับผมแม่ลูก ได้ลูกมา2ตัวแล้วนะครับเนาะ
ครับผมลูกสองครับ
ตัวที่3คืออยู่ในท้องเลยครับโอ้ยมึง
พร้อมผสม
ออกได้จากมือเลยเฮ้ยประมาณนี้
โอ้ยได้เดือนกว่าครับผมเดือน 15 วัน
ได้ นี่ครับผม คือครบ3นี่เปิดไว้
125,000 บาทครับ
125,000 บาทเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
065-581-3289
065-581-3289ครับผม
ติดต่อยอดราชันหน่อยเอลสปริงครับผม
ครับผมอยู่
คอกวัวยอดเจริญฟาร์มยุกุจับครับ
อ๋ออยู่กุดจับ
ครับผม
นี่เลยครับเด้อ3ตัวนี้นะครับเนาะ
จังหวัดอุดร
นี่ครับผมโคม3นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเอื้อยนะครับเนาะ
ครับผม เต็มปีพอดีครับ ควายเพิ่งได้1 ปี
สมมุติว่ากันเพิ่นเอาตั้งแต่แม่เดียวนี่บ่เอาแม่ลูกกันได้บ่
ได้ครับผมจังว่าว่ากันครับจังว่าคุยกัน
ได้คือเก่านะครับเนาะค่อยโทร สอบถามคุยกันได้
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปถึงโคม3เลย
แมนครับ
มันค่อยถึก
ครับผม
นี่ครับผมโคม3ไปเลย โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณอะไรครับ
นี่เด้อครับเด้อโซนงัวครับผม หัวนี่หลายครับแต่ว่าหังบ่ทันนี่ เพิ่นบ่ทันได้รู้จักกันปานใดเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ ค่อยมาสอบถามเบิ่ง นัดหน้าครับพุ่นน่ะโซนพุ่นน่ะหัวหลายครับ นี่เด้อครับเด้อ ตัวใหญ่ดีครับผมแม่ใหญ่ เบิ่งงัวครับว่าซั่นนี่ สิแม่นเพิ่นท้องแล้วล่ะครับผม ทับพอได้ไว้เนาะครับเนี่ย ทับตัวนี้นะครับเนาะ มีใบมีหลอด นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจอยากจะได้งัวครับผมมาที่นี่ นี่ครับผม
เดี๋ยว
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
นี่ลูกสองตัวครับโอ้
โอ้ตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
เปิดอยู่15,000ครับ ครับ
150,000นี่เด้อครับเด้องัวครับผมโตบักใหญ่เลยครับมันเป็นสายเลือดยังครับเนี่ย
สายเลือดมาจากอัน เพราะว่าบ่อยอุบลนะครับ
สายเลือดทั้งบ่อยอุบลนะครับเนาะ
แม่เขาเป็นบ่อยอุบลครับลูก
ท้องได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
นั่นแหละครับต่ำ
ตามใบเด้อครับเด้อผสมวันที่10 กรกฎาคม เนี่ยครับผมไล่เบิ่งเด้อครับ ขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
098
098
236
236
9680ครับ
9680ครับ
ครับ
หัวเฮาอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่อันผาขาวครับ
อยู่ผาขาวเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับผู้ใดสนใจมื้อนี้มาจากตัวครับ
สองตัวครับ
เดี๋ยวครับผมโอเคครับปล่อยเลยครับท่าน150,000นะครับนะแม่นี่เนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้ใหญ่ดีสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเด้อ แล้วตัวนี้นะครับนี่ ห้องเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้72เลยครับ
72,000
ครับ
ผสมไปครับเนี่ย
ผสมแล้วครับท้องแล้วครับมีใบมีหลอดครับ
ท้องพ่ออะไรไป
ท้องพ่ออยู่ในรถครับผมบ่ได้เอามา
โอเคแต่ว่าท้องแล้วนะครับเนาะคอยโทรมาสอบถามเอาเด้อครับเด้อราคา 72,000ราคาต่อรองได้ปะต่อรองได้
ครับ
นี่เด้อครับเด้อซื้อว่าห้อยหยังครับเนี่ย
ห้อยโชคครับ
ห้อยโชคอยู่ผาขาวนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจว่าโอ้สมบูรณ์ดีครับผม นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเขาเอิ้นหัวแดงมันบ่ครับแบบนี้หัวแดง ราคาของก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ 70,000เท่าไหร่ครับ
72,000ครับ
72,000ราคาเขายังต่อรองได้อีกเด้อครับเด้อ เพิ่งอัน แม่นางน้อยเนาะเพิ่งได้ลูกตัวแรก
ครับ
ท้องแรกท้องแรกครับผมตัวนี้ก็105,000ต่อรองได้
5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้วครับแม่นี่
แม่ใด
แม่นี่ครับ
แม่เนี่ยท้อง5 เดือนแล้ว
ครับ
นี่เด้อครับเด้อท้อง5 เดือนแล้ว เบิ่งครับผม สมบูรณ์ดีครับผมทุกอย่างบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับครับรับประกัน
รับประกันขาทกขาถอนบ่ นี่แหละครับผมโอเคครับผมมันๆครับผม
แม่
ฮะ
ดัง
145มันอยู่ค่อยแม่
บามัน แม่น
มักเหลาผมนี่ก็มักเหลา
นี่เด้อ
กันไปดึกกัน
พุดเขาเตะ
ตลาดนัดเลิก
เปิดเท่าไหร่ไก
เปิด55
55
เขามาปั่นเฉย
ท้องไปนี่
เพิ่นมาทับเลยเด้
เพิ่นว่าทับแล้วดิ
ครับซื้อมากเพิ่นมาทับแล้ว
นี่เด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับเนี่ย
080
080
744
744
6875
6875เด้อครับเด้อ หัวอยู่หนองสีบุญเลี้ยงเขาเห็นบ่
มีบุญเรื่องครับผม
นี่เด้อครับเด้อเบิ่งครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ นี่ครับผม ต่อรองได้อยืนบ่เนี่ย
ได้ครับ
ได้จากน้อยนึงเนาะครับเนาะ โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
KF31
นี่เด้อครับเด้อ หัวใหญ่ครับผมหัวใหญ่มันเป็นไสอะเคิน
ลูกเจ้ารักครับ
ลูกเจ้ารักเด้อครับเด้อ โอ้เว้าเลี้ยงสูงนี่สูงคักเด้อครับนี่ ท้องได้ประมาณได้เดือนนึงเลยบ่พ่อ
ครับ
ทับเจ้ารักไว้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับคุณพ่อ
เปิดไว้10,000ครับ
100,000นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมหัวแดง พ่อเบอร์โทรศัพท์นี่คุณพ่อ
085ครับ
085
508
508
7673
7673หัวอยู่ใส่ครับคุณพ่อ
งัวอยู่หนองบัวลำพูครับ
อยู่หนองบัวลำพูนี่นะครับเด้อลูกเจ้ารักนะครับเด้อ เอาโอเคครับพ่อมันๆนะครับเด้อ โอ้ใหญ่ดีเด้อครับได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวขาทอง โอเคครับ ใหญ่ดีครับผมใหญ่ดีงามพร้อม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามพ่อเราได้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับผมตลาดครับผม คนยังบ่ทันได้รู้จักหลายปานใดเด้อครับเด้อ นัดหน้านี่สิหลายกว่านี้อยู่ดอกครับ นี่ครับผมบรรยากาศ กะ ผู้ซื้อก็พอมีผู้ขายก็พอมี แต่ว่าก็บ่ทันได้หลายปานใดบรรยากาศร่มรื่นนะครับเด้อ สุกร์หน้าครับผม คิดว่าสิหลายกว่านี้อยู่ครับ นี่เด้อครับเด้อ ได้ลูกมากี่ตัวแล้วเนี่ยประมาณ
ได้สองมั้งคุณนายก็ไม่จัก
สอง อ๋อครับผมเพิ่งผสมเนาะครับเนาะ
จ้า
เปิดราคา
60,000จ้า
60,000นะครับเด้อราคาเนี่ยเขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
082จ้า
082
084จ้า
084
9438จ้า
9438
จ้า
หัวอยู่
ยุสอันบ้านจอมบึงจ้า
บ้านจอมบึงครับผมสีชมพูเนาะครับเนาะ
จ้า
โอเคเด้อครับเด้อมันหมานครับผมผสมมีใบมีหลอดหรือว่าผสมกิ่งครับเนี่ย
ผสมจริงจ้าโคมจริงจ้า
ครับผมผสมกิ่งโอเคครับ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามได้ครับผม60,000นี่ครับผมโอ้ใหญ่ดีครับผม โอเคครับ นี่นะครับผม <coughs> อันนี้คมแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ลูกผูมันบ่
ครับผม
นี่ครับผม แม่ลูกลูกผูเด้อครับเด้อ ครับผม ผมนั่นก็ลูกผูมันบ่
ลูกปู่ครับ
ผมนี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
87,000 87,000 บาท
87,000
แม่นครับ
ราคานี่เขาก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ FC ครับผม คมนี่ก็มานำกัน
มานำกันครับ
คมนี่เท่าไหร่
ต้นนี้90,000ครับ
คมที่สองนี่90,000นะครับนี่
ครับผมพ่อแม่ลูก
แม่ลูกลูกผูคือกัน อันนี้ลูกผูคือกันเนาะ
ลูกหูกันครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
083ครับ
083
279
279
1626ครับผม
1626เด้อครับเด้อ
ครับผม
คอยอยู่หนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะ
ครับผมของพ่อจ้อยน้องบัวครับ
โอ้ของพ่อจ้อยหนองบัวลำพูเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามคุณพ่อเราได้
ครับ
โคมนี่
87,000ครับ
80,000 87,000
ก็มี90,000 ครับ
โคมนี่ 90,000นะครับเด้อโอเคครับผมมันๆครับ นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม นัดนี้คนกับพ่อท่านหลายเด้อครับเด้อนัดหน้านี่คิดว่าหลายกว่านี้อยู่ครับ นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อเป็นควายเป็นงัวแม่สาว เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
38,500ครับผม
38,500นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
062ครับ
062
339ครับ
339
5944ครับ
5944ครับผมงัวเฮาอยู่ไสครับนี่
อยู่นนสังครับ
อยู่โนนสังนะครับเด้อนี่ครับผมราคานี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
ได้ครับผม
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับ ราคา30,000กว่า
90ครับ
เอาไปเลี้ยงได้เลยบ่ทันได้ขึ้นเนาะหรือว่าจังได
เป็นสาวครับ
เป็นสาวครับผม นี่ครับผมเฮาบ่ต้องเอางามปานใดก็ได้ซ้ำนี้ก็พอดีได้ตามเงินเนาะครับเนาะ นี่ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาโอ้ นี่ครับผม เอาโอเคครับผม มันๆ นี่ครับผม ลูกผู้ติเนี่ย ปลาตัวหลังไหม เบื้องหลังดิ ปลาตัว เป็นลูกพ่อใดนี่ครับนี่ มีใบบ่หรือว่าจังได
ใบอยู่บ้านหมดแล้วครับ
เป็นหาเป็นลูก
อุดตันครับ
ฮะ
อุดตันครับ อุดตันมาอุดตัน
อุดตันดิ
ครับ
ลูกอุดตัน
ครับผม
เนี่ยเบิ่งดิแม่แม่แม่ขาว ลูกแดง เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด55,000ครับ
55,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้แม่ลูก ลูกผู้ลูกอุดตันว่าท่านว่า55,000นี่ครับเด้อเจ้าของเดียวกันนี่เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่ครับ หาโอเคครับผมมันๆครับผม นี่เด้อครับเด้อตัวนี้ควายครับผมควายแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจนะครับ เปิดเท่าไหร่ครับนี่เปิดราคาเท่าไหร่ เปิด65,000นะครับเด้อความสูงก็สิประมาณ100เกือบ130อยู่ดอกครับผม ประมาณนั่นแหละนี่ครับผม65,000ไปดิเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้
สาธิตเอาเบอร์อะไรเห็นแล้วเนี่ย
นี่ครับเบอร์โทร
088ครับ
088
067
067
2443ครับ
2443นะครับเด้อควายอยู่แส
บ้านกุดแจครับ
บ้านกุดแขนี่เด้อครับเด้อราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองเลยครับ
นี่เด้อครับเด้อโอ้มันควายแม่สาว หน้าตาดีครับผมตาเตี้ยมเขี้ยมจำชัดเจนนะครับเด้อข้ออ่องถุงน่องขาว ราคานี่ต่อรองได้ พุ่นหลังไหมคันท่องก็ดีไปเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผมผู้มือใหม่เด้อครับเด้อกินกลางสอบถามได้ครับผมโอเคครับพี่มันๆครับ